ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผม KiAnime อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเวลาเราส่งนักฟุตบอลไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ นักเตะที่ต้องถูกส่งไป ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบหก คนเนี่ยจะต้องมีผู้รักษาประตู สาม คนอยู่ในนั้น ซึ่งในการคัดตัวของ Blue Lock ใน Neo Egoist League นะครับก็มีการพูดถึง ยี่สิบสาม คนแหละ แต่มันไม่มีการพูดถึงผู้รักษาประตูคนที่ สาม เลย คือที่เราเห็นชัดๆนะครับนั่นก็คือกากามารุกินนะครับที่เป็นผู้รักษาประตูของทีม Blue Lock อีเลฟเว่นและฟุคาคุเกนนะครับที่เป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ ฉะนั้นวันนี้ผม KiAnime นะครับจะมาซูดกาวให้เต็มปอด แล้วมาตั้งทฤษฎีกันว่าใครกันนะจะได้เป็นผู้รักษาประตูคนที่ สาม ของทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ นะครับที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลก โดยคลิปนี้นะครับบอกไว้เลยว่ากาวล้วนๆนะฮะสำหรับใครที่อยากได้สาระจริงจังผมว่าคุณมาผิดคลิปแล้วแหละ ซึ่งก่อนเริ่มคลิปนะครับช่องผมเนี่ยมีระบบ member ที่เหมาะกับอีโกอิโดยเฉพาะ เพราะสมาชิกนะครับจะมาพร้อมกับไอคอนลูกตา ที่ค่อยๆโดนอีโก้กลืนกินไปทุกเดือนทุกเดือนแถมยังได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะ แต่อาจจะไม่ก่อนผม หรือถ้ารักผมชอบคอนเทนต์ผมนะครับก็แค่ฝากกดไลค์ก็พอ เอาล่ะ ไปดูคอนเทนต์กันต่อเลย ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหามังงะนะฮะเพื่อยกตัวอย่างและนำเสนอข้อมูลถ้าใครอยากรอลุ้นเองในอนิเมะนะครับก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย คนแรกครับอาริวจูเบคืออาริวนะครับเป็นตัวละครสายเดียวกับกากามารุที่พวกเขานะครับมีความยืดหยุ่นทางร่างกายสูงมาก คือถ้ากากามารุนะครับไม่ได้เป็นผู้รักษาประตู ผมว่ายังไงก็ต้องเป็นอาริวจูเบนี่แหละ เพราะเขานะครับก็สามารถป้องกันประตูได้หลากหลายเหมือนกัน คือเราเห็นตัวอย่างได้ในหลาย ๆ ครั้งเลย ว่าเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นนะครับที่ปกป้องประตูได้ดีเหลือเกิน ฉะนั้นถ้าเขาจะเป็นผู้รักษาประตูคนที่ สาม ไม่แน่นะครับเขาอาจจะเป็นมือสองแทนเกนเลยก็ได้ คนต่อมาครับกับฮิอิรางิเรจิ แล้วถ้าถามว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมีสิทธิ์จะเป็นประตูได้ยังไงหนึ่งเลยครับเขาเนี่ยมีค่าตัวที่ใกล้เคียงกับ ยี่สิบสาม คน สองครับเขามีพลังในการทำนาย แต่การทำนายของเขาเนี่ยมันคือการวิเคราะห์บุคลิกภาพความคิด แล้วก็ข้อมูลรูปแบบการเคลื่อนไหวของผู้เล่น ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเอามา adapt นะครับแล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับการเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะได้นะฮะคือเขาทำนายว่าผู้เล่นคนไหนนะครับจะทำแบบไหนระหว่างเกมทำให้เขาเนี่ยสามารถวิเคราะห์นะครับแล้วก็ไปตัดเกมผู้เล่นคนนั้นได้อะไรประมาณนั้น ผมคิดว่าเขาเนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งผู้เล่น outfield แหละแต่ถ้าขาดประตูจริงๆเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยก็คงจะมีประโยชน์ไม่น้อยเลยสำหรับผู้รักษาประตูนะแถมเขานะครับยังมีการจับบอลที่ยอดเยี่ยมในขณะใช้เท้านะแต่ถ้าใช้มือกับการเซฟประตูแล้วก็ผมว่าเขาน่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับที่ดีได้เลย แต่แค่ต้องเลิกยึดติดข้อมูลกับไพ่ทาโร่ก่อน ตามต่อที่ไฮยาเตะฮารุนะครับกองกลางตัวรับของทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ คนนี้นะครับมี skill ที่ support การเป็น GK อยู่ skill หนึ่งมั้งที่เขานะครับบอกไว้ใน Egoist Bible ว่าอาวุธของเขานะครับนั่นก็คือความสามารถที่สามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่ากองหน้าคนไหนเนี่ยอันตรายกว่า คือเขาก็ใช้ความสามารถตรงนี้นะครับอ่านกองหน้าที่อันตรายที่สุดและอาจจะไปตัดบอลหรือว่าปิดมุมยิงของกองหน้าคนนั้น ในฐานะผู้รักษาประตูก็ได้ฮะแต่ผมคิดว่าไอ้หมอนี่เนี่ยไม่น่าจะรอดนะต่อไปครับกับนิโอคาซึมะหมอนี่นะครับเป็นกองหลังตัวจริงของทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับไอคุโดยสไตล์ของเขานะครับนั่นคือ pressing หนักจนอีกฝ่ายเนี่ยพลิกตัวเล่นบอลไม่ได้ คือนางิโดนไปยังเล่นไม่ออกอยู่พักหนึ่ง และผมคิดว่า skill นั้นแหละที่เขาเนี่ยจะนำมาปรับใช้กับผู้รักษาประตู แบบว่ากองหน้าอีกฝ่ายกำลังหลุดเดี่ยวนะครับและเขาเนี่ยก็ชาร์จเข้าไปรับบอลแบบว่าใช้ความ pressing เร็วของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ส่วนลูกเซฟอะไรนะครับก็มีปฏิกิริยาตามตำแหน่งกองหลังอยู่แล้วเรียกได้ว่าก็ไม่น่าเป็นห่วงละมั้งแถมเขายังเป็นพวกแบบกล้ามโตอ่ะอาจจะแบบว่า ซ้อมแรงกระโดดมาเยอะด้วย ก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีได้สำหรับนิโอ โอเค ปิดท้ายคนสุดท้ายหน้าปกคลิปของเรา มิคาเงะเรโอคือถ้าอับจนหนทางจริงๆนะครับเอโกหาผู้รักษาประตูคนที่ สาม ไม่ได้จากคนอื่นๆที่เหลือ หรือว่าคนที่ผมเนี่ยเพิ่งพูดไป ผมว่าเรโอเนี่ยเป็นทางเลือกที่สุดยอดที่สุดแล้ว เพราะว่า skill ก๊อปปี้ของเขานั่นเองครับ คือให้เขาไปดูผู้รักษาประตูเซฟเวอร์แบบดาบิดเดแฮชไมเคิลโอลิเวอร์คาร์หรืออะไรต่างๆ แล้วก็มาเรียนรู้นะครับก๊อปปี้ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้รักษาประตู เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น่ะแค่ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้รักษาประตูระดับนั้นนะครับเรียกได้ว่าเหลือแหล่แล้วมั้งคือเขาก๊อปซาเอะนะครับก๊อปลินได้แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแสดงว่าเขาเนี่ยก๊อปอะไรก็ได้แล้วอะแล้วผู้รักษาประตูนะครับก๊อปท่าทางกระโดดก๊อปวิธีการเซฟด้วยขาของดาบิดเดแฮก๊อปการออกบอลของโอนาน่ามั้งคือเรียกได้ว่าก๊อปใครมาก็ได้ และผมคิดว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยถ้าเลโอไม่ได้ไปเล่นกองกลางอย่างที่เขาถนัดนะครับแล้วเขาต้องติดมาเป็นคนที่ ยี่สิบสาม หรืออะไรก็ตามเพราะว่าค่าเหนื่อยรายปีลดเนี่ยผมคิดว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของมิคาเงะเลโอเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วอะมั้งแล้วคุณผู้ชมครับคิดว่าใครใน Blue Lock เนี่ยควรจะเป็นผู้รักษาประตูคนที่ สาม ไม่เอาแบบข้างนอกนะเพราะเอโกะพูดถึงแค่ ยี่สิบสาม คนตรงนี้ ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมกันด้วย ถ้าชอบคลิปไม่มีสาระแบบนี้นะครับก็บอกผมได้จะได้ทำทุกอาทิตย์เพราะว่าคลิปแบบนี้เนี่ยแบบเหมือนมาพูดคุยเฉยๆก็ฝากด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน